สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Trade With me ที่ได้รวบรวมสุดยอดความรู้การเทรด และวิธีการเทรด Forex สกุลเงินดิจิทัลและอื่น ๆ เพื่อสร้างรายได้ที่ทำได้ด้วยตนเองง่าย ๆ ที่บ้าน วิดีโอของเราได้รวบรวมเนื้อหาบทความที่จำเป็นและสำคัญสำหรับใช้ในการเทรด อีกทั้งเพื่อการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ไปรับฟังบทความของเราเพื่อก้าวสู่การเป็นนักเทรดอย่างมืออาชีพกันได้เลยค่ะ กลยุทธ์การเทรด Forex ที่อ้างอิงกับกรอบเวลา ในวิดีโอนี้จะประกอบด้วย การเทรด Forex แบบ Scalping การเทรด Forex แบบ Day Trading และการเทรด Forex แบบ Swing Trading เรามาดูรายละเอียดของการเทรด Forex ที่อ้างอิงกับกรอบเวลากันเลยค่ะ หนึ่ง Scalping เทคนิคการเทรด Forex กราฟ หนึ่ง ชั่วโมง ในที่นี้คุณจะได้ใช้ประโยชน์จากกรอบระยะเวลา หกสิบ นาที ซึ่งคู่สกุลเงินที่จะเทรดด้วยกลยุทธ์นี้ได้ง่ายที่สุดได้แก่ Euro ยู เอส ยู เอส เจ พี จี บี พี ยู เอส และ AUD ยู เอส โดยจะต้องใช้ Indicator หนึ่งร้อย pips Momentum และ Indicator Arrow ซึ่งจะสามารถพบได้ใน MetaTrader โฟร์ หลักเกณฑ์ในการเทรด Buy คุณจะสามารถเข้าเทรดสถานะ Long หรือซื้อ ได้ก็ต่อเมื่อตรงตามหลักเกณฑ์ทั้งสองข้อดังนี้ หนึ่ง Indicator หนึ่งร้อย pips Momentum ส่งสัญญาณซื้อเมื่อเส้นสีน้ำเงินทะลุผ่านเส้นสีแดงขึ้นไปจากด้านล่าง และ สอง Indicator Arrow ส่งสัญญาณลูกศรสีเขียว ในกรณีนี้คุณอาจจะวางจุดหยุดขาดทุนไว้ที่ต่ำกว่าเส้น Indicator สีแดง หรือเส้นแนวรับล่าสุด คุณอาจจะปิดคำสั่งเทรดหลังจากทำกำไรได้ สามสิบ pip หรืออาจจะช้อนเอากำไรเมื่อ Indicator Arrow ส่งสัญญาณลูกศรสีแดงก็ได้ หลักเกณฑ์ในการเทรด Sell คุณจะสามารถเข้าเทรดสถานะ short หรือขาย ได้ก็ต่อเมื่อตรงตามหลักเกณฑ์ทั้งสองข้อดังนี้ หนึ่ง Indicator หนึ่งร้อย pips Momentum ส่งสัญญาณขายเมื่อเส้นสีน้ำเงินทะลุเส้นสีแดงลงไปจากด้านบน สอง Indicator Arrow ส่งสัญญาณลูกศรสีแดง ให้วางจุดหยุดขาดทุนไว้เหนือเส้น Indicator สีสีแดง หรือเส้นแนวด้านสุด ปิดคำสั่งเทรดหลังจากทำกำไรได้ สามสิบ pip หรือเมื่อ Indicator Arrow ส่งสัญญาณลูกศรสีเขียว สอง Day Trading กลยุทธ์ Forex แบบหวังกำไร ห้าสิบ pip ต่อวัน หลักการเทรด Forex แบบรายวัน เทรดเดอร์ Forex ที่ดีจะเชื่อข้อมูลกราฟรายวันมากกว่ากลยุทธ์การเทรดที่กรอบระยะเวลาสั้นกว่า หากเปรียบเทียบกลยุทธ์เทรดดิ้งการเทรด Forex หนึ่ง ชั่วโมง หรือแม้แต่กรอบระยะเวลาที่สั้นกว่ากับกราฟรายวัน จะเห็นว่ามีสัญญาณรบกวนของตลาด Market Noise น้อยกว่าในกราฟรายวัน โดยกราฟในลักษณะนี้ที่มีสัญญาณรบกวนของตลาดน้อย อาจทำให้คุณทำกำไรได้มากกว่า หนึ่งร้อย pip ต่อวันเลยทีเดียว ในกรอบระยะเวลายาวขึ้น สัญญาณการเทรดที่ได้ก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่า และยังมีแนวโน้มที่จะทำกำไรได้มากกว่าด้วย ซึ่งในการเทรดแบบนี้ เทรดเดอร์ไม่จำเป็นต้องไปกังวลในเรื่องของข่าวประจำวัน หรือการผันผวนของราคาเล็กๆน้อยๆในระหว่างวัน โดยวิธีการเทรดวิธีนี้จะมีหลักการ สาม ประการด้วยกันคือ หนึ่ง ระบุเทรนด์ให้ได้ ตลาดจะมีการโน้มเอียงไปในทางใดทางหนึ่ง และจะแข็งแรงขึ้น ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะเกิดขึ้นซ้ำๆ หลักการประการแรกของการเทรดในสไตล์นี้ก็คือ หาการเปลี่ยนแปลงของราคาที่เกิดขึ้นค่อนข้างมากในตลาด forex ซึ่งวิธีหนึ่งที่จะสามารถระบุเทรนด์ของตลาด forex ได้ ก็คือต้องศึกษาข้อมูลตลาด forex หนึ่งร้อยแปดสิบ period ขั้นตอนต่อไป ก็คือระบุ Swing High และ Swing Low เมื่อมีข้อมูลของราคาดังกล่าวแล้ว และเอามาปรับใช้ในกราฟราคาปัจจุบัน ก็จะทำให้สามารถระบุทิศทางของตลาดได้ สอง ต้องโฟกัสอยู่ตลอด ในจุดนี้คือต้องมีความอดทน ซึ่งจะทำให้คุณสามารถเอาชนะกับความต้องการที่อยากจะเข้าตลาดเดี๋ยวนั้นทันทีได้ เพราะการเทรดที่ดีให้ได้กำไร จะต้องรู้ว่าตอนไหนควรรอและเก็บทุนเอาไว้สำหรับโอกาสที่จะสามารถทำกำไรได้มากกว่า สาม ใช้เลเวอเรจต่ำ และกำหนดจุดหยุดขาดทุนให้กว้าง ควรระวังการแกว่งตัวของราคาอย่างรุนแรงในระหว่างวัน เลือกใช้จุดหยุดขาดทุนที่กว้างไว้จะดีกว่า แต่แม้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเอาเงินลงทุนไปเสี่ยงเป็นจำนวนมากตามไปด้วย แม้ว่าคำแนะนำจะมีในเรื่องของกลยุทธ์การเทรดเทคนิค forex นี้ การเทรดมากมายสำหรับเทรดเดอร์ forex มืออาชีพ แต่กลยุทธ์ forex ที่ดีที่สุดที่จะทำให้ได้กำไรอย่างสม่ำเสมอ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีการฝึกฝนจนชำนาญแล้วเท่านั้น ต่อไปนี้เป็นกลยุทธ์เทคนิคการเทรดอื่นๆ ที่คุณอาจนำไปลองใช้ได้ เทคนิคการเทรด forex ให้ได้ ห้าสิบ pip ต่อวัน กลยุทธ์นี้จะสามารถใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของตลาดในช่วงเปิดตลาดใหม่ๆของคู่สกุลเงินที่มีการซื้อขายสูง อย่างเช่น คู่สกุลเงิน จี บี พี ยู เอส และ Euro ยู เอส เป็นคู่สกุลเงินที่เหมาะสมที่สุดกับการเทรด forex หลังจากจบแท่งเทียน เจ็ด เอ เอ็ม จี เอ็ม ที เทรดเดอร์จะเปิดคำสั่งไว้ สอง คำสั่ง และเปิดคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าแบบตรงกันข้ามอีก สอง คำสั่ง เมื่อหนึ่งในนั้นถูกดำเนินการจากการเคลื่อนไหวของราคาที่เกิดขึ้น คำสั่งอื่นๆที่เปิดไว้ก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ เป้าหมายกำไรจะถูกตั้งไว้ที่ ห้าสิบ pip และคำสั่งหยุดขาดทุนจะถูกไว้ระหว่าง ห้าถึงสิบ pip ในระดับเหนือกว่าหรือตำแหน่งแท่งเทียน เจ็ด เอ เอ็ม จี เอ็ม ที หลังจากที่เริ่มก่อตัว การทำเช่นนี้จะช่วยให้สามารถบริหารความเสี่ยงได้ เมื่อมีการตั้งเงื่อนไขดังกล่าวแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตลาดจะดำเนินไปในทางทิศใด การเทรดทั้งแบบ Day Trading และ Scalping ต่างก็เป็นจุดกลยุทธ์เทคนิคการเทรดแบบระยะสั้น สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือ การเทรดแบบระยะสั้นนั้นมีความเสี่ยงสูง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพและได้ผล สาม Swing Trading เทคนิคการเทรด Forex ด้วยกราฟ สี่ ชั่วโมง หนึ่งในกลยุทธ์เทคนิคการเทรด Forex ที่มีประโยชน์และได้ผลมากที่สุดก็คือ กลยุทธ์การเทรดตามเทรนด์แบบ สี่ ชั่วโมง แต่กรอบระยะเวลา สี่ ชั่วโมงนั้น จะเหมาะกับเทรดเดอร์ที่เทรดแบบ Swing Trading มากกว่า กลยุทธ์นี้จะใช้กราฟแบบ สี่ ชั่วโมงเป็นการเทรด base ในการค้นหาบริเวณที่มีสัญญาณการเทรดที่จะทำกำไรได้ ส่วนกราฟแบบ หนึ่ง ชั่วโมงจะเป็นกราฟ Signal ใช้เป็นตัวค้นหาจุดที่เปิดสถานะสัญญาณซื้อขาย ข้อควรระวังคือ กรอบระยะเวลาสำหรับการหาสัญญาณเทรดในกราฟ Signal ควรจะมีระยะเวลาน้อยกว่ากราฟ Base อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง โดยจะมีการเลือกใช้เส้น เอ็ม เอ สองชุดด้วยกัน ชุดแรกจะเป็นเส้น เอ็ม เอ สามสิบสี่ period ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบห้า period และเพื่อยืนยันว่าเทรนด์นั้นคุ้มค่าพอที่จะเข้าเทรดหรือไม่ เส้น เอ็ม เอ จะต้องสอดคล้องกับพฤติกรรมราคา เทรด Forex ระยะยาวรายสัปดาห์ แม้ว่าเทรด Forex หลาย ๆ คนชอบที่จะเทรดในระหว่างวันมากกว่า เนื่องจากการผันผวนของตลาดเพิ่มโอกาสในการทำกำไรในกรอบระยะยาวที่แคบลงได้ แต่กลยุทธ์การเทรด Forex แบบสัปดาห์นั้น มีความยืดหยุ่นและมั่นคงมากกว่า กราฟแท่งเทียนแบบรายสัปดาห์จะให้ข้อมูลที่ละเอียดยิ่งขึ้น โดยจะประกอบไปด้วยแท่งแท่งเทียนรายวัน ห้า แท่ง และการเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มตลาดที่แท้จริง กลยุทธ์เทคนิคการเทรด Forex แบบรายสัปดาห์ จะใช้ขนาดสถานะที่ค่อนข้างต่ำ เพื่อให้เกิดความเสี่ยงมากเกินไป สำหรับกลยุทธ์นี้เราจะใช้ indicator เส้นค่าเฉลี่ยแบบ Exponential หรือ อี เอ็ม เอ แท่งเทียนรายวันสุดท้ายของสัปดาห์ก่อนหน้าจะต้องเปิดที่ระดับเหนือค่า อี เอ็ม เอ นี้ เราก็ต้องคอยจับตาดูล่ะค่ะว่า ตอนนี้ราคาทะลุระดับราคาสูงสุดของสัปดาห์ก่อนหน้า จากนั้นก็วางคำสั่ง buy stop ที่จบแท่งเทียน เอช สี่ และระดับราคาใหม่ที่ทะลุระดับราคาสูงสุดของราคาไปแล้ว ส่วนจุดหยุดขาดทุนจะต้องถูกตั้งไว้ใกล้เคียงกับระดับต่ำที่สุด ราวๆ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้า pip ค่าสูงสุดก่อนหน้าจะถูกนำมาคำนวณเมื่อระดับต่ำสุดใกล้ที่สุดเกือบๆ ห้าสิบ pip ในที่นี้ขอบเขตการเปลี่ยนแปลงของราคาในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ จะถูกนำมาคิดเป็นกำไร ขอขอบพระคุณที่ติดตามบทความดีๆจาก Trade With me อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดไลค์วิดีโอ เพื่อบทความ Forex ที่น่าสนใจอีกมากมาย และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ